วันนี้วันพระใหญ่นะคะ เรามาใส่บาตรทำบุญใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วมาไหว้มาไหว้ปู่เวท ขอบารมีของปู่ให้ลูกสมปรารถนา และเพื่อนๆทุกๆคนสมปรารถนาทุกประการนะเจ้าค่ะสาธุสาธุ วัดหนองอ้อ โอ้โห เสียงเพราะมาก สาธุ บองมาตีเลย
ร่วมกัน
อืม บุญที่เราทำจะได้ถึงโน่นสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล สาธุ สาธุ ดังกึกก้อง <laughs> ดังกระหึ่ม
ทั่วโลกโลกัน
<laughs> ใช่สามภพสามภูมิ
ทั่วโลกอึ้ง สารตัวเล็กๆทั่วทั่วโลกอึ้งนะ
<laughs> รับลูกค้าลูกค้าเข้ามาไม่หวาดไม่ไหวอะ
รับลูกค้าไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> นวดนวดจนมึงอีก กลาโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ โอ้เราทำบุญแล้วเนี่ย เรามาเจอเห็นไหม สดชื่นมาก นี่ไงดอกไม้ <laughs> สดชื่น ทำบุญแล้วจิตแจ่มใส เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้เจอเจอแต่สิ่งดีๆ งามๆทุกๆคนนะคะ รวมทั้งตัวของข้าพเจ้า เสร็จจากทำบุญเราก็มาเจอสิ่งสวยงามเลยค่ะ โอ้โห สวยมาก สดชื่น จิตใจ ทำบุญแล้วก็จิตใจสงบ เจอเจอแต่สิ่งดีๆทั้งวันทุกๆวันนะคะ สาธุ รวมไปถึง ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้เจอเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งสวยๆ งามๆนะคะ สาธุ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะคะ สาธุ สาธุ